สวัสดีครับ กลับมาเจอกันกับสอนทุกศุกร์อีกครั้งหนึงนะครับ วันนี้ก็จะมาขอชวนเพื่อนๆฝึก voicing chord กันนะครับ เป็นการ voicing ที่อยู่ในคีย์ C แล้วก็เติมเลข 7 เข้าไปทั้งหมดเลยนะครับ ก็จะเรียงตั้งแต่คอร์ด 1 2 3 ไปจนถึงคอร์ดที่ 7 เลยนะครับ แต่ว่ามีข้อกำหนดนิดนึงนะครับ เพื่อที่เราจะได้ฝึก voicing แล้วก็เป็นการ ฝึกจำโน้ตด้วยนะครับ ทีละ 4 ช่องอะไรประมาณนี้ ข้อกำหนดแรกนะครับก็คือให้ voicing ให้อยู่ภายในเฟรตที่ 2 ถึงเฟรตที่ 5 นะครับ ไม่ให้เกินนี้นะครับ ห้ามเกินนี้ แล้วก็อีกข้อกำหนดหนึ่งนะครับ ห้ามเล่นสาย 6 แล้วก็ห้ามเล่นสาย 1 นะครับ ฉะนั้นเราจะ voicing ให้ได้แค่ 4 ตัวโน้ตนะครับหรือว่า 4 สายก็คือสาย 5 4 3 2 แค่นี้พอนะครับ ไม่แตะสาย 6 กับสาย 1 แล้วก็ไม่เกินเฟรตที่ 2 กับเฟรตที่ 5 โอเค มาดูคอร์ดแรกกันนะครับ C major 7 แน่นอนว่าจับฟอร์มนี้ได้เลยครับ โน้ตก็จะมี C E G B ใช่ไหมครับ C major 7 C เรากดอยู่แล้วครับ โน้ตสาย 5 E อยู่ที่สาย 2 นะครับ C E ต่อไป G อยู่ที่สายที่ 4 แล้วก็ B อยู่ที่สายที่ 3 นะครับ อันนี้ก็ถือว่าครบได้ไม่เกินข้อกำหนดของเรานะครับ ซึ่งไม่เกินเฟรตที่ 2 ไม่เกินเฟรตที่ 5 แล้วก็ไม่ขึ้นไปสาย1ไม่ขึ้นไปสาย 1 แล้วก็ไม่ขึ้นไปสาย 6 นะครับ โอเค ทีนี้ลองมาดูคอร์ดถัดไปนะครับ คอร์ด D minor 7 ครับ D minor 7 โครงสร้างก็คือ D F A C นะครับ เดี๋ยวมาลองดูกันนะครับ D F A C โอเค D ตรงนี้ได้ไหมครับ จริงๆ D สายเปล่าก็ได้นะครับ แต่ว่าเห็นไหมครับว่ามันไปทับตัว F หรือว่าเราจะลองตัวนี้ D F A แต่มันก็จะขาดตัว C ไปเห็นไหมครับ ซึ่งจะจับยากมาก แล้วก็ ไปทับตัว A ด้วยนะครับ ฉะนั้นเราอาจจะต้องลองเปลี่ยนฟอร์มดูค่อยๆหานะครับ มันอาจจะเป็นฟอร์มที่แปลกๆหน่อยก็ไม่เป็นไร แต่ขอให้ครบโน้ต D F A C นะครับ ก็สมมติผมได้ D ตัวนี้แล้วกัน F ผมเอาที่สาย 4 A ผมเอาที่สาย 3 ได้ไหมครับ โอเค C ผมเอาที่สาย 5 ตรงนี้ ก็ครบนะครับ ทีนี้เราก็อาจจะต้องเปลี่ยนทางนิ้วนิดนึงเป็นอย่างนี้ครับ ก็ถึงจะจับได้ D อยู่ที่นิ้วก้อยครับ F อยู่ที่สาย 4 A อยู่ที่สาย 3 C อยู่ที่สาย 5 เห็นไหมครับ ก็ตามข้อกำหนดไม่เกินเฟส2นะครับ ไม่ลงไปสาย 1 สาย 6 นะครับ โอเค อันนี้คอร์ด D minor นะครับ ต่อไปคอร์ด E minor ฉะนั้น E minor มันห่างจาก D minor เนี่ย หนึ่งเสียงใช่ไหมครับเราก็สามารถเลื่อนมาได้นะครับ เห็นไหมครับว่าเป็นฟอร์มเดียวกัน นะครับ D minor E minor หรือว่าผมจะมีจุดเล็งง่ายๆในฟอร์มนี้ที่นิ้วก้อยครับ นิ้วก้อยนี่ก็จะเป็น root เลย แต่จริงๆ คอร์ดนี้เรียกได้อีกแบบหนึ่งนะครับ ก็คือ D minor 7 on C เพราะว่าเราดีดตัวเบสเป็นตัวแรกคือตัว C นะครับ ต่อไป E minor เห็นไหมครับ อีกชื่อหนึ่งเขาก็คือ E minor 7 on D โอเคนะครับ คอร์ด 1 คอร์ด 2 D minor ครับ คอร์ด 3 E minor ครับ คอร์ด 4 ไป F นะครับประกอบด้วยโน้ต F A C E นะครับ F A C E ผมจะลองกดให้ดูแบบเร็วๆนะครับ F ผมจับฟอร์มนี้ครับ A ขึ้นไปใส่ 5 ครับ C อยู่ที่นิ้วนางใส่ 3 ครับ E อยู่ที่สายที่ 2 ครับ ตามข้อกำหนดของเรา F A C E แต่ว่าเบสเป็นตัว A นะครับ ต่อไปนะครับคอร์ด G โอเค G ประกอบไปด้วยโน้ต G B D F นะครับ G7 G B D F ผมลองกดให้แบบเร็วๆนะครับ G ใส่เปล่าสายที่ 3 ได้ครับ B อยู่ที่สาย 5 นะครับ D อยู่ที่สาย 2 ครับ แล้วก็ F อยู่ที่สาย 4 นี่ครบเลยครับ G B D F นะครับเป็นคอร์ด G7 แต่ว่าเบสเป็นตัว B เราก็อาจจะเรียกว่า G7 on B โอเคนะครับ ห้าคอร์ดแล้วครับ คอร์ด 1 คอร์ด 2 คอร์ด 3 คอร์ดที่ 4 คอร์ดที่ 5 ต่อไปคอร์ด 6 A minor นะครับ A minor จับอย่างนี้ไม่ได้ใช่ไหมครับ เพราะว่ามันเลยมา fret ที่ 1 นะครับ ฉะนั้นฟอร์มนี้ได้ครับ A minor 7 นะครับ A C E G A ใส่ 5 ครับ C ใส่ 3 E ใส่ 2 G ใส่ที่ 4 ครับ นี่ เห็นไหมครับ ต่อไปคอร์ดที่ คอร์ด 7 นะครับ 7 เป็น B minor 7 flat 5 ก็จับฟอร์มปกติได้ B D F A นะครับ B D F A ใส่ 3 นะครับ แล้วก็กลับมาคอร์ด C อีกครั้งหนึ่ง เห็นไหมครับ C D minor ครับ E minor F ครับ G A minor ครับ B minor 7 flat 5 แล้วก็ไปคอร์ด C major 7 เห็นไหมครับ เราอาจจะลองหยิบมาเป็นชุดๆคอร์ดดูไหมครับ เช่นคอร์ด D minor 7 G 7 แล้วก็ C D minor เราจับไงครับ G7 ครับ C ครับ เห็นไหมครับว่าคนละอารมณ์กันเลยกับ D minor ปกติ G7 ปกติ แล้วก็ C พอเรา voicing แล้วมันจะได้ root ที่เปลี่ยนไปนะครับ นี่ก็อยากให้เพื่อนๆลองค่อยๆนั่งคิดนั่งทำดูนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่ามีประโยชน์มากนะครับ ถือว่าเป็นการ voicing chord ให้เราจับฟอร์มคอร์ดใหม่ๆได้ แล้วก็ถือว่าเป็นการ ฝึกกระบวนการคิดให้เรารู้ว่าโน้ตมันอยู่ตรงไหนบนคอกีตาร์ซึ่งมีข้อกำหนดอยู่ด้วยนะครับ วันนี้เราอาจจะฝึกเฟส2ถึงเฟส5วันต่อไปเราอาจจะฝึกเฟส5ถึงเฟสที่ 8 อะไรอย่างนี้ดูนะครับ ยังไงลองเอาไปฝึกดูนะครับ สวัสดีครับ